ปดังเบซา
การเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟ ยังเป็นอะไรที่คลาสสิกและก็มีเสน่ห์อยู่เสมอ เราอะเลือกที่จะนั่งรถไฟไปเที่ยว เพราะชอบความรู้สึกเมื่อได้มองวิวสองข้างทางไปเรื่อยๆ ในเส้นทางที่เราไม่คุ้นเคย และทริปนี้เราจะนั่งรถไฟข้ามประเทศมาปีนังเป็นครั้งแรกเลย บอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆ เป็นการเดินทางที่จึ้งมากๆ ทั้งนั่งรถไฟนั่งเรือนั่งรถกว่าจะถึงที่พักใช้เวลาเกือบ ยี่สิบหก ชั่วโมงเลยนะ เดินทางไปเที่ยวปีนังเนี่ย วิธีการเดินทางไม่ยากเลย โดยสามารถเข้าไปซื้อตั๋วได้ที่เว็บไซต์ ดี ทิคเก็ต ไรเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ โดยทำการเลือกสถานีต้นทางคือกรุงเทพอภิวัฒน์และเลือกสถานีปลายทางปาดังเบซา หลังจากนั้นก็เลือกวันที่เดินทางจำนวนผู้โดยสารเลือกตู้โดยสารกรอกข้อมูลและเลือกที่นั่ง พร้อมทั้งชำระเงิน พอถึงวันเดินทางเราก็ยื่น คิว อาร์ Code ให้กับเจ้าหน้าที่ และก็เข้ามารอเวลารถไฟออกก็เท่านั้นเอง
สวัสดีครับทุกคน คิงนะครับ เที่ยวให้คนอิจฉา ทริปนี้นะครับ เราจะพาทุกคนนั่งรถไฟไปเที่ยวยังประเทศสิงคโปร์นะครับผม โดยการเดินทางของเรานะ ก็เริ่มต้นที่นี่เลย สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เพื่อไปลงยังปาดังเบซาประเทศ Malaysia นะครับ เราก็จะเที่ยวที่ปีนังกันก่อนหนึ่งคืนนะ แล้วก็จะนั่งรถบัสยาวไปสิงคโปร์นะครับ ซึ่งวันเนี้ยเราก็เดินทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ไปปาดังเบซารอบบ่ายสามสามสิบห้านะครับ เป็นขบวน สี่สิบห้า ด่วนพิเศษครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชานชาลาที่ เจ็ดแปด นะครับ พร้อมที่จะเดินทางแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟยาวไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปรอดูกันนะครับ ว่าทริปนี้ของเราจะสนุกและก็มันขนาดไหนนะครับผมกับการนั่งรถไฟออกนอกประเทศครั้งแรกในชีวิตของเรา ขบวน สี่สิบห้า นี่ไปทางนู้นเลยใช่ไหมคะโอเค นี่นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้โซนที่นั่งของเรานะครับ ปาดังเบซานะครับ ตามเวลารถไฟจะออกบ่ายสามสามสิบห้า ตอนนี้บ่ายสามสามสิบห้าครับ ตรงเวลาเวอร์มาก รถไฟออกแล้ว กรุงเทพปาดังเบซา บนรถไฟนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีอะไรทานนะครับนี่ก็คือมีของขายตลอดทางนะ
สาหร่ายทองม้วนไหมคะ
การเดินทางไปยังปาดังเบซาร์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง เรียกได้ว่าสามารถนอนหลับได้ตื่นนึง ระหว่างทางก็ไม่ต้องกลัวเหงา เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำของกินมาขายอยู่เรื่อยๆ และที่ไม่ควรพลาดก็คือก๋วยเตี๋ยว สิบ บาทของจังหวัดราชบุรีนะจ๊ะ
เขากลัวไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวราดลี
ไม่ได้
อืม
สรุปไม่จอด อด อดจ้าไม่จอด
ห่อเท่าไหร่อ่ะ
ห่อละสิบบาท เดี๋ยวปลาละลีพี่เอาหมดเลย เท่าไหร่อ่ะได้กี่กล่องอ่ะ
มีอีกสิบกว่ากล่องครับ
เอาอีกสองเพิ่มอีกสองแล้วเพิ่มให้อีกสองแปดพี่เอาแปด
แปด
อ่าเอาอีกสอง เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้ตามจำนวนคน
พี่เอาหมดเลย
เย้
พี่เอาหมดเลยกลัวมันหมด ไม่ตอนบอกว่าเหลือหกกล่องคิดแล้วนะว่าเฮ้ยยังจะพอกันกิน
พอไหมคนละสองกล่องพอไหม
อ๋อ อุ้ยเขาจะหมดเลย
ไม่เราสั่งไปแล้วเดี๋ยวปลาลาลีไหมครับกล่องละสิบบาท
อันนั้นกี่กล่องอ่ะ
ก็เอาอะไรออก
เออเอาสองเอาไว้ที่สอง โอเคอ่ะตอนที่ยี่สิบ
เดี๋ยวก่อนนะให้เรา
อ๋ออ่ะโอเค โอเคครับ ได้แล้วก๋วยเตี๋ยว
ให้เราแบ่งจากถุงนั้นมาอีกสองกล่องจะเป็นแปดกล่อง
เออต้องบอกให้ไปเอามาสอง
ทำไมได้กล่องเดียว
นี่ก๋วยเตี๋ยวปลา
แต่เกียบเป็นตะบานปาก บานยางคม
อร่อยอ่ะไม่กินนะ นี่ ว้าว วิวดีงามมาก ก็คือห้องน้ำก็โอเคเลยนะ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าให้
เก๊กฮวยชาเย็นนะคะยี่สิบบาทค่ะ
พนักงานก็จะมาถามว่าใครอยากปูเตียงบ้าง เขาก็จะเริ่มปูเตียงให้เราเลย แนะนำนิดนึงว่าถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นคนขี้หนาวเนี่ย ให้พกเสื้อกันหนาวไปด้วย เผื่อเอาไว้ใส่ตอนนอนเพิ่มความอบอุ่น เพราะแอร์บนรถไฟเย็นฉ่ำมากๆ
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงสถานีหาดใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว รอซื้อไก่ทอดหาดใหญ่กิน แล้วก็น่าจะไปถึงปาดังเบซาประมาณ เก้าโมงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบหกครับ เดี๋ยวถึงหาดใหญ่ประมาณแปดโมงนิดๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานีรถไฟหาดใหญ่แล้วครับ เดี๋ยว
รถจะไปเปลี่ยนเส้นทางที่สถานีหาดใหญ่ ที่สถานีนี้อย่าลืมลองทานไก่ทอดหาดใหญ่ที่พ่อค้าแม่ค้าเอาขึ้นมาขายบนรถกันด้วยนะ
เดี๋ยวไก่ไหมคะ ตับยี่สิบ
ได้
คุณเหลือสี่สิบ
อ้าว
ไก่ไหมคะ
เขาจ่ายไปแล้วเหรอ อ๋อ
เข้าใจแล้วค่ะพี่
อ๋อโอเคขอบคุณครับ มีเหนียวไก่ ไก่หาดใหญ่นะคะ มันก็จะไม่เหมือนที่บ้านเรา เพราะว่าอันนี้เขาไม่ได้ชุบแป้งเลยนะ
เป็นมื้อเช้าที่อร่อยมากๆเลยแหละแก
ตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่ปาดังเบซาประเทศมาเลแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราก็
พอมาถึงสถานีปาดังเบซาแล้วอ่ะ เราก็เดินเข้าตม.ขึ้นชั้นสองเพื่อไปซื้อตั๋วรถไฟไปสถานีบัตเตอร์เวิร์ธ
โอเค นี่ครับ เราก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซื้อเสร็จแล้วก็ไปรอที่ชานชาลาได้เลย และเราอ่ะได้รอบเที่ยงนะ ก็นั่งรอกันไป ยังไงก็อย่าลืมปรับเวลากันนะ เพราะเวลาที่มาเลเซียจะเร็วกว่าบ้านเราหนึ่งชั่วโมง
นี่แล้วเราก็ได้ตั๋วนะครับ จาก อ่าปาดังเบซาไปบัตเตอร์เวิร์ดนะ ราคา สิบเอ็ดจุดสี่ ริงกิตนะครับ เงินไทยก็ประมาณ เก้าสิบ บาทครับนี่ มาแล้วละมาแล้วก็รอรถตรงนี้นะครับผม นี่ครับ รถไฟเรามาแล้วนี่ โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็ขึ้นรถไฟคันนี้นะครับ เพื่อไปต่อยังบัตเตอร์เวิร์ดครับผม
พอรถมาเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเลือกที่นั่งได้เลย อารมณ์คล้ายๆกับรถไฟบ้านเรา ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆ ก็มาถึงที่สถานีบัตเตอร์เวิร์ธแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่บัตเตอร์เวิร์ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินเพื่อไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นะครับ ข้ามไปยังปีนังครับผมไปเราก็จะเดินต่อไปที่เฟอร์รี่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาซื้อตั๋วขึ้นเรือเฟอร์รี่นะตรงนี้ นี่ก็ราคา หนึ่งจุดสอง ริงกิตนะครับผม ครับผม Excuse me yeah โอเคโอเคสแกนผ่านเรียบร้อยแล้วครับ เก็บตั๋วเรือไว้ด้วย ดู เราก็ไปด้วยเรือเฟอร์รี่ลำนี้นะ มีที่นั่งด้านบนนะครับเรือเฟอร์รี่ ระยะเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะเดินทางมาถึงยังปีนังประเทศ Malaysia เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เดินทางมาด้วยเรือเฟอร์รี่นะ เดี๋ยวก็ ไปหาไปที่พักกันนะครับ ตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนี่วันศุกร์ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันครับผมไป
ใครที่กำลังนึกอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศ และพอมีเวลาเที่ยวแบบไม่เร่งรีบ ลองมาเพิ่มประสบการณ์ด้วยการนั่งรถไฟไปปีนังแบบเราดู ไม่ต้องขึ้นเครื่องก็เดินทางข้ามประเทศได้ อาจจะได้เก็บเกี่ยวความทรงจำกับทริปการเดินทางแบบนี้ไม่มากก็น้อยเลยนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและก็ช่องเที่ยวให้คนอิจฉาด้วยนะ แล้วรอดูกันว่า อี พี หน้าเที่ยวปีนังของเราจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปรอดูกัน ส่วนวันนี้ก็บ๊ายบาย